เจริญพรคุณโยม วันนี้มีเรื่องอธิบายให้ฟังนะ พอสังเขปพอนิดๆหน่อยๆพอเป็นสติเสริมปัญญานิดนึง จะอธิบายเรื่องเหรียญ คนเราชอบมองว่าเหรียญน่ะมันมีสองด้าน มีด้านหัวกับด้านก้อย แต่อาตมามองเห็นเป็นสามด้าน ซึ่งจะมีด้านหัวด้านก้อยและก็ขอบเหรียญ เหมือนกัน กับพระ พระก็มีทั้งดีและพระไม่ดี คนจะมองเห็นแต่ แบบนี้แหละ แต่ลืมมองไปว่ามีพระอรหันต์ที่อยู่ตรงขอบเหรียญนี่ตรงที่เราไม่ค่อยสังเกตนี่แหละ จุดที่เราไม่สังเกต จะมีพระอรหันต์อยู่ในนั้น เรามองให้รอบด้าน อธิบายให้รอบด้าน ในเมื่อเหรียญมันมีสองด้าน ด้านที่สามคนอาจจะไม่รู้สึกนึกถึง แต่คนมองเห็นที่ได้ชัดเจนที่สุดไม่ใช่สีขาวคือเป็นสีดำคือเห็นแต่พระที่ไม่ดี พระที่ไม่ดีนี่คนจะเห็นได้ชัดเลย เหมือนจุดสีดำอยู่ในกระดาษสีขาวนะ คนก็จะเพ่งไปอยู่ตรงนั้นแหละ คนเลยมอง แบบเห็นแต่จุดที่มันผิดจุดที่มันผิดปกติเหมือนคนมองทั่วไปนี่แหละ เราจะมองแค่จุดดำจุดที่มันผิดพลาดของเขา มองเห็นแต่ความผิดของเขา โดยไม่รู้ว่าตัวเองนะ กำลังคิดอยู่ว่าตัวเองคิดนะ ไปคิด แต่เรื่องไม่ดีของเขา ก็ยกแต่สิ่งไม่ดีของเขานั่นแหละขึ้นมา เพราะฉะนั้น คนเรามองอะไรให้มันรอบด้าน พิจารณาอะไรให้มันรอบด้าน โดยที่เราอย่าเพิ่งไปตัดสินคนอื่น มองให้มันดีมองให้มันชัดมองให้เยอะๆพิจารณาแล้วพิจารณาอีกว่าเหรียญนี่มันมีสามด้านนะ เมื่อเราพิจารณาดีแล้ว มันจะมาอีกกี่เหรียญร้อยเหรียญพันเหรียญ มันก็จะรู้ แจ้งเอง ถ้าเมื่อใดที่เรายังไม่พิจารณาดี หรือไปคิดแต่ตามผู้อื่นหรือไปฟังคนอื่นที่เขาพูดมา เราก็จะพูดตลอดว่าเหรียญมีสองด้าน สะพานมีสองฝั่งข้ามไปฝั่งนู้นก็ข้ามมาฝั่งนี้แต่ลืมด้านข้างของมัน นี่แหละเขาเรียกว่าคนมองไม่รอบด้าน การใช้สติ มันต้องพิจารณาอยู่เรื่อยๆสิ่งใดที่มันจะเกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่ามันจะมาทางไหน ไม่ว่าจะแรงแค่ไหนจะใหญ่แค่ไหน เมื่อเราใช้สติในการพิจารณานึกคิด การแก้ปัญหาสิ่งต่างๆนานานี่มันสามารถทำได้ง่าย แต่เมื่อใดที่เราจะแก้ปัญหาด้วย กำลัง ปัญหาเล็กๆน้อยๆมันจะทำให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อาตมาจะอธิบาย ว่า ในเมื่อฝุ่นมันเข้าตาเรา ฝุ่นที่มันเข้าตาเราเม็ดเล็กๆ ถ้าเราใช้สติในการแก้ไขปัญหา ฝุ่นที่มันเข้าตาเรา เราก็แค่ไปตักเอาน้ำแล้วเรามาลืมตาใส่น้ำ แล้วขี้ฝุ่นมันก็จะลงไปในน้ำเอง เขาเรียก ใช้สติในการแก้ปัญหา แต่ถ้า คนใช้กำลังในการแก้ปัญหา เขาจะก็ขยี้ตา ขยี้ตาขยี้ไปขยี้มาให้มันอักเสบ ยิ่งอักเสบยิ่งคันก็ยิ่งขยี้ ยิ่งขยี้ ยิ่งเจ็บยิ่งคันก็อักเสบเข้าไปเรื่อย สุดท้ายแล้ว ก็จะไปหาจบที่หมอแล้วบัด จากปัญหาเล็กๆน้อยๆในการแก้ไขปัญหา โดยที่ไม่ใช้สติ ยิ่งคนคิดเร็วพูดเร็วทำเร็ว มันทำก่อนเลยนะถ้าเกิดเศษแก้วกระเด็นเข้าตาแล้วขยี้ปั๊บนี่เสร็จเลยนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราพิจารณาเฮ้ยจะออกยังไงดีวะน่าจะลืมตาใส่น้ำว่ะ หาน้ำสะอาดๆมาก็ลืมตาใส่ซะเศษแก้วก็ลงไป ปัญหามันจะแก้ได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นคนเรา อยู่ ให้ได้สติประคองสติตัวเองให้อยู่ พึงอย่าประมาทในสิ่งเล็กๆน้อยๆ สิ่งเล็กๆน้อยๆอาจจะนำไปสู่ปัญหาที่มันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งปัญหายิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะแต่ถ้าเราใช้สติแก้มันก็เล็กนิดเดียวใช้กำลังแก้มันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อย พอกขึ้นไปเรื่อย เพราะฉะนั้นการพิจารณาอยู่ตัวเองนะในความที่ไม่ประมาทและมองให้รอบด้าน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันยังไงมันก็เข้ามาประทบกับเราอยู่แล้ว เหมือนน้ำ กระทบความร้อนก็เกิดเป็นอายขึ้นไป เกิดขึ้นอายขึ้นไปไปอยู่ข้างบน มีมวลหนาแน่นมันผสมกันเยอะๆอยู่ข้างบนร้อน ร้อน กับน้ำมาเจอกันก็กลายเป็นฝนตกลงมา พอฝนตกลงมาแล้วอะไรเกิดขึ้น ถ้าเดินเราเดินแห้งๆนี่ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่เป็นเราก็ไม่ลื่นใช่ไหม แต่ถ้าฝนตกลงมามีน้ำลงมามีแต่ไข้จับไปเราเดินไม่ระวังเราอาจจะลื่นหัวแตกได้ คือทุกอย่างนี่มันสัมผัสกันหมด ตาก็เห็น หูนี่ก็ได้ยิน ถ้าเราไปตามคนอื่นมากๆตาเราที่ยังไม่เห็นเลยเราไปฟังคนอื่นมานี่ คือยังใช้จิตสัมผัสยังไม่ครบทุกสิ่งทุกอย่างมองทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่รอบด้าน แต่หูได้ยินมานี่ก็ไปเชื่อตามเขาแล้วเพราะตาตัวเองยังไม่เห็นนะแค่ได้ยินคำพูดของเขาตาตัวเองยังไม่เห็นนี่ก็ไปเชื่อ มันจะทำให้คุณโยมขาดสติ เชื่ออะไรง่ายๆก็ไม่มีสติแล้วครับเนี่ย ไม่มีสติพาเกิดอะไรขึ้น พาเดินแต่ละก้าวมันพลาด แม้แต่เราจะไปวิจารณ์เขานี่ ถ้าเราไม่เห็นด้วยตาตัวเองไม่ได้สัมผัสตัวเองเนี่ยเราไปวิจารณ์เขาแบบนี้ผิดนะอาจจะผิดได้ เพราะอะไรเพราะความเข้าใจมันเกิดจากตัวเองเพราะตัวเองนะมองไม่รอบด้าน เหมือนอาตมาก็บอกว่าควรพิจารณาเหรียญนี้ให้ดีซะก่อนนะ พิจารณาเหรียญนี้ให้ดีซะก่อนแล้วค่อยไปพิจารณาอย่างอื่นเรื่อยๆ สำหรับเหตุการณ์ทุกการถกเถียงกันเพราะอะไร เพราะหูได้ยินมาตาไปสัมผัสแค่เล็กๆน้อยๆคลิปก็ไปเอาคลิปเข้ามาสั้นๆ โดยไม่เอามาทั้งบริบท ทำเกิดให้สังคมนี่ถกเถียงกัน เพราะคนเรามองบริบททั้งหมด ไม่ได้ดูที่ตัวเขาเองไปดูที่คนอื่น คนอื่นเอาไปแค่เล็กๆน้อยๆมันก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันเกิดขึ้น เรามองไม่รอบด้าน แล้วเราก็ไปเชื่อในสิ่งที่มันสั้นๆเล็กๆน้อยๆก็ไปตัดสินคน มันก็ให้เกิดการถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา สุดท้ายนี้ขอให้คุณโยม มีสติระลึกนึกคิดมองอะไรให้รอบด้าน ไม่เข้าใจก็ถาม ถามเขาเลย ยังไงเขาก็ตอบ อย่าได้ไป เดาเอาเองมโนเอาเองหรือเห็นอะไรสิ่งเล็กๆน้อยๆสั้นๆนะเอามาตัดสินเขาเลย ซึ่งแบบนั้นมันก็ไม่ถูก มันทำให้คนอื่นจะมองเราไม่ค่อยดี คนเราไปเชื่อคนง่าย ฟังคนก็ตัดสินคนแค่สั้นๆและไปเห็นแค่นี้บอกว่าเองไม่ผิดและเองไม่ได้เรื่องและ ตั้งมั่นในสตินะ สุดท้ายนี้ขอให้คุณโยมทุกคน เจริญในหน้าที่การงานนะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะ มีธรรมะอะไรดีๆก็จะเอามาบอกเรื่อยๆ ขอบคุณนะสาธุเจริญพร